จับโป๊ะเงินช่วยเหลือชาวนาโฆษกกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกแฉ ปรับรูปแบบใหม่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนเหลือ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านจับตาปฏิวัติเงินช่วยชาวนาเดิมพันเลือกตั้งครั้งใหม่ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยวันนี้วันเสาร์ที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ เงินช่วยเหลือชาวนาครบรอบหนึ่งเดือนเศษนับตั้งแต่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แถลงตั้งข้อสังเกตความเป็นมาเกี่ยวกับงบประมาณของกรมการข้าวว่า ทำไมปีนี้ทางกรมการข้าวของบเข้ามา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทซึ่งมองว่าผิดปกติจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบ แค่ สองพัน ล้านบาท โดยผู้ที่ชี้แจงในวันนั้นระบุจะนำงบประมาณลงไปให้เกษตรกรทั้งหมด ห้าพัน ตำบลผ่านศูนย์ข้าวชุมชนศูนย์ละ สาม ล้านบาทวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทจากเดิมรัฐบาลใช้งบประมาณอุดหนุนเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ใช้งบประมาณจำนวนมากแต่ปีนี้เปลี่ยนวิธีใหม่ จะให้ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนแทน จากกระแสดังกล่าวส่งผลทำให้สมาคมชาวนาสภาเกษตรกรแห่งชาติและองค์กรต่างๆได้ออกมาแสดงความเห็นทั้งสนับสนุนและคัดค้านในวงกว้าง ฐานเศรษฐกิจได้ติดตามตรวจสอบโครงการนี้พบว่ารัฐบาลได้มอบหมายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าว จะทำโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ให้กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ศูนย์ข้าวชุมชนวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยให้ร่วมกันบริหารจัดการและเพิ่มประสิทธิภาพต้นทุนการผลิตข้าวอย่างยั่งยืน สร้างความตระหนักรู้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว ด้านการลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิต การยกระดับคุณภาพสนองความต้องการของตลาด พร้อมทั้งการผลิตข้าวที่ปรับตัวและดูแลสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะทำให้ลดต้นทุนการผลิตข้าวได้ไม่น้อยกว่าร้อยละห้า ผลผลิตมีคุณภาพ และการแปรรูปเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละห้า โดยการสนับสนุนแบบมีเงื่อนไข ให้กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เป็นค่าจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร และค่าซ่อมแซมเครื่องจักรกลการเกษตร ย้อนเหตุการณ์ไป เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงบประมาณได้ประสานเพื่อประชุมหารือเป็นการภายในกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร และกรมการข้าว กรมการข้าวไม่ได้เข้าร่วมประชุมหารือด้วย เนื่องจากติดภารกิจ เพื่อหารือการเสนอขอตั้งงบประมาณโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า หรือเงินช่วยเหลือชาวนา โดยจะขอให้กรมการข้าวเป็นผู้เสนอขอตั้งงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินโดยประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งสำนักงบประมาณมีข้อสังเกตในการขอตั้งงบประมาณเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในช่วงเวลาที่ผ่านมา การขอตั้งงบประมาณของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส เป็นผู้ขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี โดยรัฐบาลชำระคืนเงินต้นและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงจากการดำเนินโครงการธกสจ่ายเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ธกสของเกษตรกรเป็นรายบุคคล แล้วจึงตั้งงบคืนในปีถัดไป วงเงินงบประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท ทั้งนี้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสามรายการได้แก่ หนึ่ง ชดเชยงบประมาณจ่ายขาดให้เกษตรกรประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท สอง ชดเชยต้นทุนเงินของธกสประมาณ หนึ่ นึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท สาม ค่าบริหารจัดการของธกส.ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาท ซึ่งสำนักงบประมาณเห็นว่างบประมาณสำหรับชดเชยต้นทุนเงินของธกส.และค่าบริหารจัดการของธกส.เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณของแผ่นดินและในการดำเนินโครงการ ดังกล่าวโดยธกส.ไม่มีการติดตามประเมินผลมีเพียงรายงานการโอนงบประมาณให้เกษตรกรดังนั้น สำนักงบประมาณจึงเห็นว่าหากตั้งงบประมาณตามที่กรมการข้าวเสนอจะได้มีการติดตามประเมินผลว่าเกษตรกรที่ได้รับเงินอุดหนุนนำเงินไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ของโครงการหรือไม่ อย่างไรก็ดีการเปลี่ยนแปลงโครงการไปจากเดิมที่ธกส.จ่ายเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ธกส.ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นรายบุคคล จำเป็นต้องมีการประชาสัมพันธ์ในเชิงนโยบายให้ทราบทั่วกัน ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงการไม่เช่นนั้นจะก่อให้เกิดความไม่เข้าใจของภาคเกษตรกรและทำให้เป็นภาระความยุ่งยากแก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ นางสาวณธีพัฒน์ กุลเศรษฐสิทธิ์โฆษกคณะกรรมาธิการฝึกอบรม สัมมนาประชาสัมพันธ์ค่าจ้างเหมาบริการค่าจ้างที่ปรึกษาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการต่างประเทศงบดำเนินการงบอุดหนุนและงบรายจ่ายอื่นในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีสภาผู้แทนราษฎรได้เผยกับสารเศรษฐกิจว่ามีการตั้งข้อสังเกตในตัวของโครงการของกรมการข้าวว่าจะสามารถลดต้นทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มผลผลิต ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สามารถตอบเป็นรูปธรรมได้โครงการนี้น่าจะเริ่มทดลองก่อนหรือไม่ ก่อนหน้านั้นมีงบประมาณเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทซึ่งขอโดยกรมส่งเสริมการเกษตรกว่า หกพัน ล้านบาท นำไปทำในส่วนของแปลงใหญ่ใช้ไปแค่ สามพัน ล้านบาททั้งนี้กรมนี้มีกำลังพล หนึ่งหมื่น คนแต่กรมการข้าวมีแค่ สองพัน คนมองว่ากรมที่ใหญ่กว่ายังทำไม่สำเร็จขนาดมีงบประมาณที่น้อยกว่ายังไม่สามารถใช้ได้เต็มประสิทธิภาพรวมทั้งการจัดซื้อจัดจ้างก็ยังไม่มีกฎระเบียบที่ชัดเจนก็กลัวว่าจะเกิดทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างไรก็ตามทางคณะอนุได้ผ่านโดยไม่ตัดงบประมาณแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตไว้ ดอกเตอร์รณวิทย์ ปริยฉัตรตระกูลปราชญ์เกษตรของแผ่นดินกล่าวว่าการใช้เงินอุดหนุนผ่านศูนย์ข้าวชุมชนให้เข้มแข็งเป็นสิ่งจำเป็นแต่อย่าไปแย่งงบประมาณคนอื่นมาทั้งนี้อยากให้ศึกษาโมเดลแปลงใหญ่ว่าได้ผลเป็นอย่างไร ปัจจุบันศูนย์ข้าวชุมชนมี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง ตั้งเป้าให้ครบ ห้าพัน ศูนย์ เพื่อความสง่างามของกรมการข้าวและศูนย์ข้าวชุมชน หากจะเร่งรัดตั้งให้ครบถามหาคุณภาพว่าอยู่ตรงไหน หากเอาเงินงบประมาณเป็นตัวตั้งแล้วเอาคนไปยัดใส่ จะได้ไม่คุ้มเสียศูนย์ข้าวชุมชนจะต้องค่อยๆเติบโต ด้านนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณประธานคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตเกษตรกรรมเผยว่าในส่วนวาระที่สองและสามคาดว่าจะมีการอภิปรายในสภากลางเดือนหน้า ทางพรรคชาติไทยได้สงวนคำแปรยติไว้ เรื่องการยกเลิกโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ รวม สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนเนื่องจากจะซ้ำซ้อนกับโครงการลดต้นทุนการผลิตซึ่งจะเป็นการซ้ำเติมให้ชาวนาเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นไปอีก วัดใจรัฐบาลจะเดินหน้าปฏิวัติเงินช่วยเหลือชาวนาในรูปแบบใหม่ โดยหวังผลการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ในปีหน้าจะเกิดขึ้นหรือไม่ต้องติดตาม ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกทุกท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ